สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะ มีชาวราศีเมษสิงห์ธนู ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Edinnosstarot นะดูดวงไปกับกวาง คลิปนี้นะก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อแฟนใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นะหัวข้อนี้นะคะก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังจะคบกันหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆเลยก็ได้นะแบบความสัมพันธ์แบบเข้าใหม่ปลามันนะโอเคนะคะขอบคุณมากๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยจับไพ่มาแล้วค่ะให้กับความรู้สึกของเขาแล้วก็ของคุณ นะแล้วก็จับไพ่พลังงานหลักขึ้นมาอีกสามใบอะค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะ อืมความสัมพันธ์ของคุณนับ ว่าอาจจะเจอกันรวดเร็วแบบกระทันหัน หรือว่าในบางคนแฟนใหม่ของคุณเนี่ยอาจจะเคยมีนิยามในนามแฟนเก่ากลับเข้ามาด้วยได้ในบางคนนะนะหรือว่าบางคนอาจจะมีแฟนใหม่นี่แหละเพิ่งรู้จักกันเลยแต่มาในฐานะ เอ่อคนที่อายุน้อยก็ได้เพราะว่าหกถ้วยอะค่ะมันขึ้นมาหกถ้วยเนี่ยจะพูดถึงนิยามของแฟนเก่าหรือว่าคนที่อายุน้อยอะนะเข้ามานะทำให้คุณนะรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากธาตุไฟนะแต่คุณอาจจะยังรู้สึก เอ่อในสถานะแบบ ยังรู้จักกันไม่มากพออะนะคุณเองก็ระวังตัวเหมือนกันนะเพราะว่าคนคนนี้ที่คุณไปเจอค่ะคุณรู้สึกได้นะหรือคุณได้สัมผัสได้ว่าเขาเองก็เจ้าชู้ไม่เบาเหมือนกันนะมันเป็นความรู้สึกของคุณล้วนๆหรือคุณอาจจะได้ข่าวสารอะไรบางอย่างมาแต่มันเหมือนกับว่าคนคนนี้พร้อมที่จะหยุดที่คุณนะ อ่าเขาอาจจะเป็นเพย์บอยมาก่อนนะคะ playgirl มาก่อนนะคะในชีวิตเขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามามากมายอาจจะเป็นคนของสังคมก็ได้ค่ะแต่วันนี้เมื่อเขาเจอคนที่ใช่อย่างธาตุไฟ เขารู้สึกว่าเขาอยากหยุดที่ธาตุไฟจริงๆอะแต่มันเหมือนธาตุไฟคุณยังเอะใจอยู่อะนะยังไม่แน่ใจในตัวเขาคุณอาจจะ เอ่อรอนะรอการกระทำอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ค่ะ The Wheel of Fortune เข้ามา Temperance เข้ามา คุณมีแรงดึงดูดนะสำหรับเขามากอะทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวคุณเลยอะค่ะว่าคุณนั้นคือคู่แท้ของเขานะแต่คุณน่ะนะอาจจะยังแบบว่ายังไม่อยากให้เขานะมั่นใจอะไรขนาดนี้เพราะคุณอาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเขานะคะประมาณว่าถ้าสมมติเขาอยากหยุดอยู่ที่คุณจริงๆนะหรือเห็นคุณเป็นตัวจริงในสายตาของเขาจริงๆอะ คุณอาจจะร้องขอนะคะหรือทำอะไรบางอย่างให้เขากระทำบางอย่างให้คุณเห็นว่าเขาสามารถหยุดอยู่ที่คุณจริงได้นั่นก็คือให้เขานั้นตัดตัวเลือกออกไปให้หมดจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องร้องขอเขากระทำให้คุณนะ เนี่ย The Moon แปดถ้วยเข้ามาใครก็ตามอะค่ะที่เคยเข้ามาในชีวิตเขา นะแบบลับๆนะหรือว่าเขาอาจจะมีสังคมมีตัวเลือกนะหรือว่าในมือถือเขาอาจจะมีเบอร์หลายคนเขาก็สามารถที่จะตัดนะความสัมพันธ์เหล่านั้นออกไปเพื่อหยุดอยู่ที่คุณคนเดียวเนี่ยหกถ้วยเนี่ยมันเหมือนเขามั่นใจมากว่าคือคุณอะ แต่มันเหมือนว่าธาตุไฟคุณยังไม่มั่นใจในตัวเขาอะนะ เอ่อมันอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะแรกๆนะหรือว่าช่วงแวบแรกที่เราเพิ่งตัดสินใจคบกันน่ะคุณสองคนนะคะอาจจะ มีเวลาให้กันนะอย่างเช่นเอ่ออาจจะมีคำมั่นสัญญาในเรื่องของการเดินทางมาหานะคะหรือว่าการนัดเดทนะแต่เหมือนว่าธาตุไฟคุณไม่ได้คาดหวังในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากเท่าไหร่ เพราะตัวคุณนะคะได้เป็นไพ่แปดไม้เท้าได้เป็นไพ่เดอะฟูนะแล้วก็ได้เป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้าเข้ามา เอ่อมันเหมือนว่า เอ่อ <coughs> คุณกำลังจะดูเขาอะนะว่าเขาเล่นตลกอะไรกับคุณหรือเปล่าธาตุไฟนะหรือดูว่า เขานั้นน่าจะหยุดอยู่ที่คุณจริงๆได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เขาพูดมาแล้วเขาทำไม่ได้หรือว่าหยุดอยู่ที่คุณไม่ได้เนี่ยนะคุณก็มีบทเรียนบางอย่างที่จะสอนกลับไปหาเขาเหมือนกันนะ อืมเพราะว่าธาตุไฟอะค่ะคุณเองอะคุณก็ เป็นคนที่ระวังตัวนะไม่ได้ปล่อยความรู้สึกนะหรือว่าคุณไม่ได้เห็นแค่การกระทำแวบแรกอะนะที่เขาให้อะไรคุณมามากมายอะนะคุณไม่ได้ไปหลงนะคะหรือไปเคลิบเคลิ้มอะกับสิ่งที่เขาให้ตรงนั้นมานะคุณจะต้องดูอะไรอีกเอ่อต่อไปอีกนานๆอะไม่ใช่แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้แน่นอนนะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้เขาแสดงออกจากการกระทำให้คุณดีไหมกวางมองว่าดีนะ อืมเขากลับเหมือนว่าจะแสดงความ เชื่อใจนะคะหรือว่าให้ธาตุไฟอ่ะคุณนั้นน่ะไว้ใจเขาได้มากกว่านี้นะคะแต่ถามว่ามันก็ต้องใช้เวลานะต้องใช้ความสม่ำเสมอนะ เอ่อคล้ายๆกับว่าถ้าเขาขาดความสม่ำเสมอจากการกระทำบางอย่างไปเมื่อไหร่อ่ะนะคุณก็จะเริ่มไม่ไว้ใจเขาละ นะอะไรก็ตามที่เขาสัญญาไว้คุณจะดูซิว่าเขาจะทำได้ไหมแต่ตอนนี้ของขวัญเต็มบ้านเลยค่ะธาตุไฟคุณได้รับบางอย่างจากเขามากมายทั้งความรู้สึกดีๆนะแล้วก็สิ่งของนะคะหรืออะไรที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ะนะให้คุณรู้สึกดีอยู่เสมอ ดีนะเป็นความรู้สึกดีในช่วงแรกแต่ความไว้ใจนั้นนะมันเหมือนคุณต้องรอไปอีกนานเพราะว่าตอนนี้คุณมีความสุขกันมากเลยคือตอนนี้เรามีความสุขเราก็เริ่มเราก็ร่วมกันนะร่วมกันแบ่งปันความสุขแต่เวลาทุกข์อะค่ะคุณอาจจะยังไม่เห็นนะคะในเรื่องของถ้าวันหนึ่งอะคุณทุกข์หรือคุณมีปัญหาอะไรอะ ตรงนี้แหละคุณอยากเห็นนะคะว่า ตัวเขานั้นน่ะนะจะสามารถที่จะแบ่งรับแบ่งสู้ในชีวิตคุณได้ไหมคือเราอาจจะยังไม่เห็นตรงนั้นเพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะมีแต่ความสุขแฮปปี้ใส่กันโอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองขอไพ่ขยาย นะให้ใครคนนั้นหน่อย เขาพร้อมที่จะตัดตัวเลือกทั้งหมด อย่างที่กวางบอกบางคนมีคนเก่ากลับเข้ามาด้วยหรือใครก็ไม่รู้ที่เคยคบคุณอะในช่วงระยะเวลาหนึ่งอะนะก็อาจจะมีการตีตั๋วกลับมานะเพื่อขอ เวลาแก้ไขนะคะหรืออะไรก็ตามที่เขาทำพลาดไปอ่ะเขาอยากขอโอกาสนะคะจากคุณนะคะเพื่อแก้ไขบางสิ่งบางอย่างนะที่เขาทำพลาดไปก็ได้นะหรือว่าอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ค่ะคนอายุน้อยก็ได้แต่ค่ะกวางจะลองขอไพ่ขยายแปดถ้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำได้ไหมเขาจะตัดทุกคนได้ไหม ให้เหลือไว้แค่คุณคนเดียว ที่เราคบกันสองต่อสอง อืม คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนเรื่อยๆนะ มาโดยตลอดค่ะ แต่เมื่อเจอคนที่ใช่เขาก็อยากหยุดอะ ขอไพ่ขยายแปดถ้วยค่ะ ให้ธาตุไฟให้กับใครคนนั้นของคุณเนี่ย แปดถ้วยค่ะ มีไพ่แปดดาบเข้ามา ถามว่ามันยากสำหรับเขาไหม สำหรับตัวเขาที่ใช้ชีวิตโสดมานาน คุณอาจจะมีกฎกติกานะ หรือว่า เออมีโจทย์อะไรที่มันยากๆอะ ที่ตั้ง ตั้งเอาไว้ให้เขาแก้โจทย์เนี่ยให้ได้อะค่ะ เพราะว่าแปดดาบมันเข้ามาเห็นปะ เขารู้นะว่าอ๋อเข้าหาถึงธาตุไฟยากนะ หรือว่าการที่ธาตุไฟคุณไปตั้งโจทย์สร้างโจทย์ให้เขาเนี่ย มันเหมือนว่าเขาต้องพยายามอะค่ะ ที่จะแก้โจทย์นั้นให้ได้ โอ้โห ขออีกใบสิ อืม มีไพ่สองไม้เท้าเข้ามา แต่เขาเชื่อมั่นในความคิดเขาเชื่อมั่นในความสามารถเขาว่าเขาสามารถทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณได้อะนะธาตุไฟ ไม่ว่าคุณจะตั้งโจทย์ให้เขากี่ครั้งกี่วันกี่เดือนกี่ปี มันเหมือนว่าเขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะทำให้คุณนั้นรักเขาได้มากกว่านี้ อีกใบหนึ่งค่ะ มีไพ่สี่ถ้วยเข้ามา ถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้ตอบรับอะไรเขามากนะ ในสิ่งที่เขาจะพอใจนะ คุณอาจจะตอบรับเขานะ แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่คนคนเนี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องการคำตอบที่ชัดเจนกับคุณอะในเรื่องของความสัมพันธ์อะหรืออยากให้มันไปไกลกว่านี้นะ แต่เขาก็ยังทำให้กับคุณนะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเมินเขาบ้างนะธาตุไฟ แต่เขาก็เชื่อมั่นในการกระทำของเขาว่าสักวันหนึ่งต้องเอาชนะใจคุณได้เนี่ย คุณดูไพ่สี่ถ้วยดิ อืม เขาก็ยังทำอะค่ะ นะ คุณเมินเขาเพราะว่าคุณจะพิสูจน์ในตัวเขาก็ได้ค่ะ คุณเองก็แคร์เขาแหละ แต่บางทีการที่คุณแกล้งเมินเขาเพียงแค่คุณจะดูว่า ถ้าคุณเป็นแบบเนี้ย คุณเมินบ้างอะไรบ้าง เขายังจะใส่ใจคุณมากกว่าเดิมหรือน้อยลงกว่าเดิมก็ได้ โจทย์ของธาตุไฟค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ว่าคุณมีโจทย์อะไรให้เขาทำนะคะ โอเคนะ ขอไพ่ขยาย The Moon หน่อย มาดูกัน The Moon มาบอกอะไรคะ อืม The Moon นะคะ มาบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขา The Moon มีไพ่ห้าถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มันเหมือนเขาทำอะไรเขาระมัดระวังตัวมากที่สุดนะ หรือว่าจะแสดงออกอะไรกับคุณอะ เขามักจะรอบคอบแล้วก็ระวังตัว เพราะเขากลัวว่าตัวเองจะทำพลาดไป มันเหมือนเขาทำพลาดไม่ได้ มันก็ดีนะ เขาทำอะไรจะระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ห้าถ้วยมันขึ้นมาเนี่ย เพราะอะไร เพราะเขาต้องการพัฒนาคุณมากกว่านี้ค่ะ สองถ้วยมันอยู่ด้านหลังเห็นไหม แต่เขาก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนไง ขออีกใบหนึ่งค่ะ มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามาเขารู้ค่ะว่าคุณเข้าถึงยาก ต่อให้ยากยังไงเขาก็พยายามที่จะเข้าถึงอะไรที่คุณพอใจอะ นั่นแหละ เขาก็จะทำให้คุณนะคะ นะ ราชินีเหรียญเข้ามานะ ราชินีเหรียญเนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากมาก อืม คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร นะธาตุไฟ มันก็เลย เอ่อ ทำให้เขาชอบนะใน character ของคุณ ในนิสัยของคุณนะ เขานั้นน่ะจะพยายามเข้าหาคุณมาก แต่ธาตุไฟเนี่ยแหละ <laughs> นะ ตัวธาตุไฟเองนะ ค่อนข้างมีอะไรให้เล่นอยู่เสมอเลยนะ อืม เบาได้เบานะธาตุไฟบางสิ่งบางอย่างอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่า โอ๊ยพิสูจน์พอแล้วนะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สงสาร <laughs> สงสารนะ คนคนนี้ อืม ก็อาจจะพูดว่าเขาอาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้มาก่อน นะ คุณอาจจะพยายามทำให้เขาชดใช้กรรมก่อนก็ได้ค่ะ ก่อนที่คุณนั้นจะตอบตกลงนะในความสัมพันธ์นี้กับเขาให้มันชัดเจนมากกว่านี้ โอเคนะคะ อ่ะมาดูตัวของธาตุไฟกันบ้าง อย่ารอช้าค่ะ ขอไพ่ราชินีไม้เท้าเลยค่ะ ของธาตุไฟอ่ะ มาดูกันว่าราชินีไม้เท้าเนี่ยมาบอกอะไร นะ ความรู้สึกของคุณเนี่ยมาบอกอะไร คุณเองอ่ะก็สนใจเขานะ แต่ปากแข็งนะ ความรู้สึกของคุณน่ะก็อาจจะมีความสงสารเขา แต่ภายนอกของคุณที่แสดงออกมาก็ต้องยังเป็นตัวคุณอยู่อ่ะนะ ยังเป็นตัวคุณนะที่ต้องการพิสูจน์ คุณก็มีเป้าหมายของคุณนะคะ จะรักใครจะเสียสละความรักตรงนี้ ให้เขาได้อ่ะ คุณต้องแน่ใจจริงๆนะว่าเขาไว้ใจได้จริงๆ มาดูไพ่ราชินีไม้เท้า มาบอกอะไรอ่ะธาตุไฟ มีไพ่เด็กถือเหรียญเข้ามา ขออีกใบซี่ ปากร้ายใจดีนะธาตุไฟอ่ะ ปากร้ายใจดีอะค่ะ คุณเห็นแล้วล่ะการกระทำของเขาที่ผ่าน อาจจะผ่านด่านแรกนะคะ รอด่านสองต่อไป ขออีกใบหนึ่งซิ เขาพิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยหกไม้เท้าเข้ามา แต่เกมนี้ต้องไปต่อ อืม มันเหมือนตัวคุณก็ซีเรียสในเรื่องของความรักเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ไม่ซีเรียสนะ ในเรื่องของความรักคุณก็ซีเรียส เหมือนกันนะคะ คุณเวลาที่คุณจะเสียสละความรู้สึกให้ใครอะคุณต้องรู้สึกว่าตัวเองอะไว้ใจเขาได้จริงๆอะ นั่นแหละ คุณถึงจะมอบความรู้สึกที่มันสำคัญให้กับเขาได้ให้เขาไปดูแลได้นะ ก่อนที่คุณจะฝากชีวิตไว้กับเขา หรือความรู้สึกของคุณเนี่ยว่าถ้าเขาได้ไปแล้วเขาจะไม่ทำมันตกแตกนะ เนี่ยคุณก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกัน จะมาล้วงความรู้สึกของธาตุไฟแบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะ เอาจริง <laughs> โอเคค่ะ เอ่อ ขอไพ่แนะนำให้กับธาตุไฟเลยก็แล้วกันเนาะ มาดูไพ่แนะนำกัน ธาตุไฟ ธาตุไฟ ไพ่แนะนำ เขาจะมาบอกอะไรในตัวคุณ ไพ่แนะนำห้าใบค่ะ มีไพ่หนึ่งดาบเข้ามา โอเคนะ มีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามา อืม มีไพ่เจ็ดดาบเนาะ เออ เพราะว่าความไว้ใจของคุณน่ะ มันเกิดขึ้นมายากนะ มีสิบไม้เท้าคุณเองก็เป็นคนที่มีกำแพงหนาเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความรัก คุณเหลือพื้นที่ไว้ให้กับรักแท้ ธาตุไฟคุณอาจจะเคยมีประสบการณ์เนาะในเรื่องของความรัก นะ หลายๆครั้งนะที่ มันไม่ค่อยดีต่อใจคุณเท่าไหร่อ่ะ มันก็เลยทำให้คุณนั้นนะจับอาวุธมีอาวุธนะคะไปตีอาวุธมาเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเองเหมือนกัน หนึ่งดาบเข้ามา คุณต้องแน่ใจนะคะ แล้วก็ต้องชัดเจนกับตัวเองจริงๆก่อน ว่าคุณรู้สึกกับเขา แล้วก็สามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้ ต้องแน่ใจจริงๆอ่ะนะ คุณถึงจะตัดสินใจชัดเจนได้มากกว่านี้ สี่ไม้เท้าเข้ามาเนี่ย คุณคาดหวัง ในเรื่องของความรักนะ สี่ไม้เท้าคาดหวังในเรื่องของการแต่งงาน การมีชีวิตคู่ที่ดี ถ้ามีแล้วไม่ดีกว่าการอยู่คนเดียว คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอีกอะ ธาตุไฟ มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามา อะไรก็ตามที่คุณยังไม่ไว้ใจ ในตัวเขา คุณไปเจอคนเจ้าชู้ แต่ว่าคุณจะหยุดคนเจ้าชู้ได้อะ คุณก็ต้องสร้างแบบทดสอบ ให้เขาไปทำให้เขาผ่านก่อน ถ้าเขาไม่ผ่านคุณจะปล่อยความรู้สึกให้เขาไป มันก็ไม่ใช่เรื่องไง สิบไม้เท้าเข้ามาคุณดูกำแพงของคุณสิ อืม นะ กว่าคุณจะสร้างความไว้ใจได้ กว่าคุณจะมอบบางสิ่งบางอย่าง หรือแลกกันดูแลชีวิต หรือแลกกันดูแลความรู้สึกของกันและกันเนี่ย มันต้องแน่ใจจริงๆในความรู้สึกของคุณไงคะ และนี่คือ ไพ่ของธาตุไฟ นะ ในแฟนใหม่ อาจจะเป็นนามแฟนเก่านะคะ ที่เข้ามาเป็นแฟนใหม่ก็ได้นะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ